ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ในห้องทำงานส่วนตัวของนภศูล ชายหนุ่มเจ้าของห้องกำลังเขียนแปลนสะพานเชื่อมแต่ละสะพานไปยังครัวต่างๆตามที่รติรสต้องการ เสียงเคาะประตูเบาๆแล้วผู้เคาะประตูก็ร้องถามเข้ามา รถเข้าไปได้ไหมคะ เชิญครับ ใบหน้าที่โผล่เข้ามานั้นมีรอยยิ้มนิดๆพี่นพทำอะไรอยู่หรือคะ ผมกำลังเขียนแปลนสะพานเชื่อมครัวอยู่ครับ รถขอนั่งคุยด้วยได้ไหมคะ เชิญครับ จะดื่มอะไรไหมฮะ ไม่เป็นไรค่ะ รถดื่มมาเรียบร้อยแล้ว นภศูลหันมามองหน้าหญิงสาวราวกับจะสำรวจไปทั้งกาย คุณรถสบายดีแล้วหรือครับ พี่นพถามทำไมคะ ผมเกรงคุณรถจะทำงานมากจนเป็นลมหน้ามืดอีก ขอบคุณค่ะที่ห่วงใย ครับ คุณรถบุกงานมากจนน่าเป็นห่วงเพราะคุณรถตัวเล็กนิดเดียว แววตาห่วงใยและน้ำเสียงอ่อนโยนนั้นทำให้รติรสอุ่นวาบที่หัวใจ นอกจากคุณรวยรินผู้ให้กำเนิดแล้ว ก็มีนภศูลนี่แหละที่แสดงความห่วงใยอย่างจริงใจ พี่นพห่วงรถจริงๆเหรอคะ ครับ คุณรถสงสัยอะไรเหรอ รถ รถตัวคนเดียวค่ะไม่มีพี่มีน้อง นอกจากคุณแม่แล้วไม่มีใครห่วงรถ เรา ผมกับคุณรถคุณแม่ก็เป็นเพื่อนกันนี่ฮะ คุณรถยังมีผมอีกคน พี่นพเป็นลูกโทนเหมือนรถหรือเปล่าคะ ผมมีน้องชายอีกคนแต่เสียไปตั้งแต่แรกเกิด ทีแรกที่เห็นหน้าพี่นพ รถรู้สึกเหมือนพี่นพเป็นพี่ชาย เพราะรถอยากมีพี่ชายมาก รถรู้สึกว่าพี่ชายจะต้องเข้มแข็งปกป้องรถได้ ผมยินดีที่จะเป็นพี่ชายคุณรถนะฮะ ขอบคุณค่ะพี่นพ รถถึงขอเรียกว่าพี่นพไงคะ ผมยินดีและเต็มใจครับคุณรถ ถ้างั้นพี่นพจะช่วยอะไรรถอีกอย่างได้ไหมคะ คุณรถจะให้ผมช่วยอะไรอีกไม่ต้องเกรงใจนะฮะ คืออย่างนี้ค่ะ รถอยากจะลาพักงานเพื่อพักผ่อนสักระยะได้ไหมคะ ลาพัก คุณรถไม่เห็นจะต้องลาเลยนี่ฮะ อยากพักก็พักไปเลย ถ้ารถจะมอบหน้าที่ทั้งหมดที่รถทำให้พี่นพดูแลแทน พี่นพจะรังเกียจไหมคะ รถจะได้พักผ่อนอย่างสบายใจ หน้าที่ของคุณรถผมจะต้องทำอะไรบ้างฮะ รัตติรสยิ้มอย่างดีใจ สุดาคาดเดาไม่ผิดเลย ทุกอย่างค่ะพี่นพ รถจะให้รายละเอียดนะคะ หญิงสาวแจกแจงรายละเอียดให้เขาฟัง เป็นภาระหนักมากเลยนะฮะ มิน่าล่ะ คุณถึงตัวเล็กนิดเดียว พี่นพหมายถึงอะไรคะ คนเราก็มีแค่สองมือสองขา แต่ถ้าภาระที่เรารับมันหนักมากจนอ่อนล้า บางทีมันก็เหลือกำลังรับนะฮะ ค่ะ แรกๆทำงานรถก็สนุกกับงานนะคะ แต่พอภาระมันหนักขึ้นหนักขึ้น รถก็เคยถามตัวเอง ว่าทำไมรถต้องทำงานเป็นบ้าเป็นหลังอย่างนี้ เอาเถอะครับ ไหนๆคุณรถก็ลงทุนลงแรงทำไปมากแล้ว ถึงคิดยังไงก็แก้ไขไม่ได้ คุณรถคิดถูกที่หาเวลาพักผ่อนอย่างนี้ รถขอบคุณพี่นพมากที่เข้าใจรถ พี่นพหนักใจไหมคะ ในภาระที่รถฝากไว้ หนักใจสิครับ แต่ผมจะพยายามดูแลให้ดีที่สุด แล้วคุณรถจะพักนานไหมฮะ พี่นพทำไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันนะคะ รถกลับมาเมื่อไหร่พี่นพก็เห็นหน้ารถเมื่อนั้น นี่แสดงว่าคุณรถจะไม่อยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะ ค่ะ รถจะหาโอกาสไปพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศที่อื่นค่ะ แล้วถ้างานมีปัญหาอะไรต้องการคำปรึกษา ผมจะติดต่อคุณรถได้ยังไงฮะ รถจะโทรมาหาพี่นพทุกวันหลังสามทุ่มไปแล้วได้ไหมคะ ตกลงครับ ทั้งคู่มองสบตากันด้วยความเข้าใจ และไว้ใจซึ่งกันและกัน รัตติรสรู้สึกเป็นสุข และปลอดโปร่งโล่งใจ เธอยิ้มอ่อนโยน แล้วยื่นมือขวาไปตรงหน้า ทำไมฮะคุณรถ สัมผัสกับรถหน่อยสิคะ พี่นพทำให้รถปลอดโปร่งและมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ นพสูรยิ้มอย่างอ่อนโยนเช่นกัน เขายื่นมือไปสัมผัสมือเล็กบางของรัตติรส มองสบตาเธอนิ่งนาน รัตติรสมองตอบ ความสุขความอิ่มเอิบแผ่ซ่านไปทั่วกาย สำนึกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในใจเงียบๆ พี่นพคะ ไม่เสียแรงที่รถแอบรักพี่นพมาตั้งแต่แรกพบหน้า พี่นพเป็นคนดีและน่ารักที่สุด รถดีใจที่ได้รักพี่นพ แม้ว่าจะเป็นการแอบรักฝ่ายเดียวรถก็มีความสุข คุณรถคิดอะไรอยู่หรือฮะ มองหน้าผมอยู่นาน นภศูลค่อยๆคลายมือออก เอ่ยถามเธอยิ้มยิ้ม รถดีใจที่ได้รู้จักพี่นพค่ะ พี่นพเชื่อไหมคะ ว่าในชีวิตของรถตั้งแต่เรียนจบมา รถก็เอาแต่ทำงานจนแทบไม่มีเพื่อน เพราะงานคือเพื่อนของรถ ชีวิตอย่างนั้นคงทำให้เครียดและเหนื่อยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ เพราะรถมีคติประจำใจ ว่าถ้าจะทำอะไรจะต้องทำให้ดีที่สุด อีกอย่าง พอรถไม่มีใครไงคะ แต่เดี๋ยวนี้รถคิดว่ารถมีพี่นพแล้ว รถคิดไม่ผิดใช่ไหมคะ คุณรถคิดถูกแล้ว ต่อไปผมจะช่วยคุณรถเอง เพราะที่จริงคุณแม่ก็มาลงทุนกับคุณรถไม่น้อยเลย พี่นพรู้ไหมคะ พี่นพทำให้รถสบายใจ ปลอดโปร่งใจและมีความสุขมาก สีหน้าของรติรสระบายไปด้วยรอยยิ้มอ่อนหวาน ความสุขแผ่ซ่านไปทั่วดวงหน้าที่ยิ้มละมุนนั้น ผมดีใจที่ช่วยให้คุณรถมีความสุข ขอบคุณมากค่ะพี่นพ ขอบคุณจริงๆ คุณรถทานของว่างนะคะ พี่เตรียมให้เรียบร้อยแล้ว พิมพาพยาบาลที่หมอสุดาจ้างให้มาดูแลรติรส ส่งเสียงมาจากในห้องอาหาร รติรสละสายตาจากผืนทะเลสีเขียวครามเบื้องหน้า หันกลับมา ถึงเวลาทานอีกแล้วหรือคะพี่พิมพ์ ค่ะ อาหารกับยาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณรสนะคะ ค่ะ ทานก็ทาน พี่พิมพ์ทานกับรถด้วยได้ไหมคะ ได้ค่ะ ก็เราอยู่กันสองคนนี่คะ น้ำผลไม้สดๆ กับขนมปังกรอบเคี้ยวกรุบๆเพลินๆ ไม่อร่อยเลยสำหรับรติรส ไม่ทราบว่าทำไม รสจึงเบื่ออาหารมาก ทานอะไรไม่ค่อยอร่อยเลย จิบน้ำผลไม้สองสามอึก รติรสก็บ่นเบาๆ ถึงไม่อร่อย แต่คุณรสก็ต้องทานนะคะ อาหารสำหรับคุณรสนี่ พี่เลือกแต่ที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เป็นเพราะโรคของรสหรือเปล่าคะ พี่พิมพ์ที่ทำให้รสเบื่ออาหาร คงมีส่วนด้วยค่ะ แต่อย่าสนใจนะคะ ขอให้คุณรสนึกไว้อย่างเดียวค่ะ ว่าถึงเวลาอาหารคุณรสต้องทานให้อิ่มทุกมื้อ เพราะอาหารก็เปรียบเหมือนยา ที่จะช่วยให้คุณรสมีชีวิตอยู่รอดได้ เรียกว่าเอากำลังใจต่อสู้โรคใช่ไหมคะพี่พิมพ์ ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรเหนือกว่ากำลังใจค่ะคุณโรส ค่ะ พี่พิมพ์ โรสจะพยายามค่ะ ดีค่ะคุณโรส บางทีกำลังใจอาจจะช่วยให้คุณโรสหายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์ให้โรสหวังหรือคะพี่พิมพ์ ไม่แน่นะคะ ไม่มีใครคาดเดาอะไรได้ทั้งนั้นค่ะ อ้อ พี่ขอร้อง คุณโรสดื่มน้ำผลไม้ให้หมดแก้วนะคะ จะได้สดชื่น ได้ค่ะพี่พิมพ์ ดื่มน้ำผลไม้เสร็จ รถจะออกไปเดินเล่นหน้าบ้านพัก บางทีจะเลยลงไปที่ชายหาดโน่นนะคะ ค่ะ บ่ายมากแล้วแดดกำลังสบาย เดี๋ยวพี่ตามไปนะคะ รัตติรสเดินไปเรื่อยๆ การได้พักผ่อนไม่ต้องเครียดกับงานอย่างนี้ ทำให้รู้สึกสดชื่นและปลอดโปร่ง ขอให้เรารู้สึกดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆเถอะ อารมณ์ของรัตติรสเป็นสุขเงียบๆ แม้ว่าในใจจะคิดถึงนภศูลก็ตาม สัญญาณจากโทรศัพท์มือถือดังขึ้น แววตาของรัตติรสเป็นประกาย เมื่อเห็นเบอร์ซึ่งโชว์ที่เครื่อง พี่นพ รถดีใจค่ะที่พี่นพโทรมา ทำไมไม่รอตอนสามทุ่มล่ะคะ รถจะโทรไปหาพี่นพเอง ใครโทรก่อนก็เหมือนกัน คุณรถเป็นยังไงบ้าง ได้พักแล้วรู้สึกค่อยดีขึ้นค่ะ พี่ฟังแล้วดีใจ ต่อไปพี่จะพูดกับรถอย่างสนิทสนมอย่างนี้ได้ไหม พี่นพ รถดีใจจังเลยค่ะ ที่ได้ยินพี่นพพูดอย่างนี้ ถ้ารถรู้สึกดีขึ้น พี่อยากให้รถพักนานๆ ไม่ต้องห่วงทางนี้นะครับ พี่นพหนักใจกับงานมากไหมคะ ก็มีบ้างแต่พี่รับไหว และทำได้สบายมาก รถไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณป้าสบายดีเหรอคะ รถไม่ต้องห่วงคนอื่น พี่อยากให้รถห่วงตัวเองให้มากที่สุด พี่นพคะ อะไรทำให้พี่นพห่วงรถมากอย่างนี้คะ ก็พี่ห่วงรถ พี่เห็นรถเหนื่อย แปลกใจอะไรหรอ แปลกใจนิดหน่อยค่ะ อย่าแปลกใจเลย ถ้าไม่ให้พี่ห่วงรถจะให้พี่ห่วงใคร เสียดายที่รถไม่ได้เห็นหน้าพี่นพเวลาพูดอย่างนี้ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะฮะ ไม่เคยได้ยินพี่นพพูดอย่างนี้เลย อยากเห็นหน้าพี่นพว่าจะเป็นยังไง นี่ไม่เชื่อหรือฮะว่าพี่ห่วงรถจริงๆ เชื่อค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่นพมาก พี่นพกำลังทำงานอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย พี่กำลังเริ่มให้คนงานก่อสร้างสะพานเชื่อมครัว ถ้ารถกลับมาจะเห็นว่าสะพานที่รถอยากให้พี่ทำนั้น เสร็จสมบูรณ์และสวยตามที่รถฝันไว้ ขอบคุณค่ะพี่นพ รถไม่รู้จะพูดอะไรดีกว่าคำว่าขอบคุณ พี่จะดีใจมาก ถ้าได้เห็นรถอีกครั้ง รถเข้มแข็งสดชื่น ทำได้ไหมฮะ ตกลงค่ะพี่นพ สวัสดีค่ะ รติรสวางสายไปนานแล้ว แต่นภศูลยังนิ่งอึ้งไปนาน ไงนพ ทำไมนั่งเงียบไปล่ะ นภศูลมีสีหน้าค่อนข้างเครียด เป็นครู่ก็เอ่ยถามอย่างอัดอั้น สุ ผมฟังไม่ผิดนะ ที่สุบอกว่ารถเป็น คุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะนพ ที่สุพูดน่ะจริงทุกอย่าง แต่เป็นเรื่องที่สุกับรถรู้กันสองคนเท่านั้น คุณแม่รถยังไม่รู้เลย แล้วสุมาบอกผมทำไม รู้ไหมผมแทบช็อกนะนี่ ที่สุบอกนบ เพราะนบทำงานอยู่กับรถไงคะ เพื่ออะไรฮะสุ เพื่อให้คุณช่วยรถในเรื่องงานไงล่ะ มีคุณคนเดียวที่จะช่วยให้รถหายห่วงกังวลในเรื่องงาน จะได้ไม่เครียดไงคะ ใบหน้าของนภศูลดูเศร้าสลดลงอย่างเห็นได้ชัด หมอสุดาแปลกใจ นพคะ ทำไมคุณทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ สุ บอกตรงๆนะ ผมเศร้าจริงๆ เศร้าอย่างบอกไม่ถูก ครั้งที่ถูกลัคนาสลัดรัก ผมยังไม่เศร้าอย่างนี้ เพราะอะไรหรือคะนพ บอกตรงๆ ผมสงสารคุณโรสมาก มากเสียจนอยากจะเจ็บแทนเธอ นพ คุณพูดจริงหรือเปล่า ผมเป็นคนพูดจริง สุเคยเห็นผมพูดเล่นหรอ นั่นสิคะ สุถึงแปลกใจมาก อย่าแปลกใจไปเลยสุ ราตรีรสเป็นคนเก่ง มากไปด้วยความสามารถหลายอย่าง ถ้าเธอไม่มีโรคร้ายนี้มาเบียดเบียน เธอคงจะสร้างงานที่เธอรักให้เจริญก้าวหน้า ชนิดที่หาใครเทียบฝีมือเธอไม่ได้ ถ้างั้นแสดงว่านบทั้งเห็นใจทั้งสงสารรถใช่ไหมคะ ใช่ ผมไม่เคยสงสารใครอย่างนี้ ถ้ามีอะไรที่ผมจะทำเพื่อเธอได้ ผมจะทำทันที จริงหรือคะนบ สุสงสัยอะไรหรอ ถ้างั้นสุอยากจะขอ ให้คุณให้กำลังใจรถมากๆ เพราะคนเราอยู่ได้ด้วยกำลังใจนะคะ สู่บอกว่าเรื่องที่คุณรถป่วยนี้เป็นความลับไงฮะ นั่นสิคะ คงต้องหาวิธีให้กำลังใจรถให้ดีที่สุด อย่าให้เธอคิดมากและสะเทือนใจ และอย่าให้รถรู้ว่าสู่บอกเรื่องที่เธอป่วยให้คุณรู้นะคะ ผมคิดว่าผมทำได้ และผมจะพยายามหาสู่ ขอบคุณแทนรถด้วยนะคะ ดวงตะวันกลมโตสีส้มปนเทา กำลังจะจมลงสู่ผืนทะเลช้าๆ แสงสีส้มรอบกายเริ่มหม่นมัว ตะวันกำลังจะลับฟ้า เหมือนหัวใจของเราที่ต้องซ่อนความเศร้าไว้ลึกๆ แม้กระทั่งคุณแม่ เราก็บอกคุณแม่ไม่ได้ว่าเรากำลังป่วย